ขมุกขมัว ขยุกขยุย ค่ำๆ มืดๆ นั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้จ๊ะ รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ โอ้ หน้าดำคร่ำเครียดเลยเธอ เป็นอะไร ไม่ต้องเอามือมาหรอก ไม่ต้องโชว์มือหรอก มันมีสี
อ๋อ
โอเค อ่ะ สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะ ก็เย็นวันนี้หลังจากที่ไปหาจับปงจับปลากันนะฮะ คุณปุ้ยก็ได้ปลามา แล้วก็ โดยฝีมือของเด็กๆ นะครับ ของพี่บู้พี่ตันนะฮะ เพราะว่าเขาไปหามาแต่นี่ ไปหาปลาที่หนองที่ผมไปนั่นแหละนะครับ หนองที่ผมไปผมก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ปลาหรอก ได้ไปช่วยเขาหา ไปถ่ายคลิป แต่นี่คือพี่บู้กับพี่ตันเขาได้กันมานะครับ ก็จะเป็นพวกปลา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะเพียนเนาะ ปลาตะเพียน ตะเพียนนะครับ เยอะเลยนะครับ นู่นเลย เต็มเลยทีเดียว ทีนี้ก็ <coughs> ด้วยความที่ว่า คุณเธอจ๋ามองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย มืดเนาะ หน้ามืดเนาะ กล้องมันไม่ค่อยใสนะครับ อ่ะ ด้วยความที่ว่าได้ปลามาแล้วก็จะทำแบบว่า ถ้าข้าจะนี่ไว้ มันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเสียนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำอะไร เป็นอะไรดี เมนูอะไรคือยังไง
น่าจะส่วนหนึ่งทำลาบ ส่วนหนึ่งทำแห้งแหละ อ๋อ มันเยอะอะ
ทำแห้งก็คือตากแห้ง เอาไว้ <coughs> รับประทานนั่นเองนะ ผมขออภัยนะครับ เจ็บคอ ก็คือคุณปุ้ยจะทำการขอดเกล็ดแล้วก็หมักแล้วก็ตากแห้งเนาะ ระวังเด้อ มีไข่ด้วยไหมนะ
ไข่
ไม่มี
ไม่มี ถ้ามีก็จะแยก
ปลาเยอะนะ ไปจับมา มันมี โอ้โห ไปจับดูกับเขาอะ
นะ
สนุกดี
เยอะเลย
เยอะเลย <coughs> มันเป็นหนองเหมือนหนองธรรมชาติอะ แต่ว่าเป็นปลา เขาเอามาปล่อยด้วยแหละบางส่วน แล้วก็เป็นพวกปลาช่อนอะ ปลาธรรมชาติอะ ปลาช่อนปลาดุกเยอะ ปลาบู่นี่ โอ้โห แม่ตักเอาตักเอาอะ
นี่ไง
<laughs> ปลาบู่ใช่ไหม แม่แช่เย็นไว้เหรอ ต้มนะ ผมเป็นคนที่ชอบกินปลาบู่นะ แต่ก่อนไม่ค่อยกินหรอก แต่ว่าทีนี้พอพ่อพากินแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยดีนะครับ พอพ่อทำแบบต้มแบบสูตรของพ่ออะ อร่อย
พี่บูจำได้ บอกพ่อชอบกิน แล้วก็เลยเก็บมา
เหรอ เออ ต้มปลาบู่อร่อย นี่ก็เป็นหนองปลา พอดีเขาไอ้นี่นะ เขาสูบปลา เอ้ย สูบ <laughs> ไม่ใช่สูบปลา สูบน้ำลงไปใส่นานะครับ นาปัง นาข้าว น้ำมันก็เลยเริ่มลด ก็น่าจะสูบทุกวันแหละ น่าจะเริ่มสูบทุกวันแหละ เพราะว่าช่วงนี้น้ำในอ่างเขาทำการปรับปรุง น้ำมันน้อย เขาระบายน้ำออกนะครับ ปีนี้ก็เลยน่าจะต้องใช้น้ำในบ่อในอะไรกันสูบกันขนาดใหญ่เลยนะครับ เขาก็เลยเอาบ่อตรงนั้นแหละ แล้วไปจับปงจับปลากัน ก็เป็นญาติๆ กันนี่แหละนะครับ
เพราะว่านาข้าวต้องการน้ำ
แล้งเลยดิ ปกติอ่ะ <coughs> เขาก็จะเปิดน้ำตรงอ่างตรงเขื่อนกันใช่ไหม ปีนี้มัน อู้
ลมเย็นมากเลย
โอ้ แมวเจ้านี่กินได้ อย่าเข้าไปกินในบ้านนะ <coughs> เดี๋ยวปิดประตู โอ๊ย <coughs> เจ็บคอเว้ย
เจ็บคอ อากาศเปลี่ยนแปลง ลมอีกแล้ว ตอนแรกก็ร้อน ทีนี้ก็เย็น อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าว่าแต่เด็กเป็นโน่นเป็นนี่ ผู้ใหญ่ก็เป็น
ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลง แต่เธออย่าเปลี่ยนใจนะ
ปลานี่เน่าอยู่ในปลา
ถุงอะไรอยู่
ฮะ ถุงใส่หมวก จะเอากลับไปบ้าน
ของเอาไว้ตรงนี้เยอะ
ต้องทำห้องเก็บของ
เอาชุดโต๊ะมานั่งไว้ตรงนี้นะ เจ็บคอ เจ็บคอ ปุ้ยสู้สู้ ปุ้ยสู้สู้ คุณปุ้ยสู้สู้
มันจะเสร็จเร็วถ้ามีแผนกขอดเกล็ด
เยอะมากเลยนั่นน่ะ
ใช่
อุ้ย กี่โมงแล้วถึงจะเสร็จเธอ
ทั้งขอดเกล็ดทั้งอะไรหลายอย่าง
แม่เขาก็ทำเหมือนกันนะครับ แม่ก็ได้มา แม่ก็ทำ แกจะทำเป็นปลาร้านะ แกจะตักเอาพวกเป็นปลาช่อน ปลาหมออะ แกทำเป็นปลาร้า ไอปลาพวกนี้มันทำปลาร้าไม่ได้
ต้องตากแห้ง
ตากแห้งอะ <coughs> หมักกระเทียม หมักอะไรดีๆ อ่ะ แล้วก็ทอดกรอบ ว้าว เหนื่อยไหมคุณปุ้ย ตัดออกทำไม
ไม่มีใครกินก็เอาออกดิ
ไม่ใช่ เจ้า ไม่ ตอนนี้คือทำแบบไหนอยู่ จะทำไปอะไรอยู่
เอาแค่แต่ตัวมัน
ทำไมไม่ไอ้นี่เลย ตากแห้งทั้งหัวเลย ค่อยหนีเป็นคนเคี้ยวหัวมันเวลาทอดอะ ทอดกรอบอะ ไม่ต้องตัดหรอก ค่อยเวลากินเวลาทอดกรอบอะเคี้ยวตรงหัวมันอร่อยดี ไอ้นี่คือคุณทำไมไม่ผ่าแบ่งครึ่งหรือยังไงนี่ คุณจะเอาไว้ลาบเหรอ ใครจะทำลาบ
พ่อ
พ่อเขาไม่มีเวลาทำหรอกนะ เขาเฝ้านกนะ เขาให้เธอทำให้ไว้เหรอ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ให้ทำให้
มันต้องสับต้องอะไรเยอะแยะนะ เธอตากเลย ไม่ต้องไปรอหรอก พรุ่งนี้มันก็ไม่สด มันก็ไม่อร่อยแล้ว ตากเลย ตากแห้งเลย พ่อเขาไล่นกเขาทำงาน มันไม่มีเวลามานั่งทำสับอะไรหรอก ขนาดกับข้าวเขายังทำแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้
ทำยังไงล่ะนี่
เอาก็ขอดเกล็ดแล้วก็ผ่า ผ่าแบะ ผ่าเอาไว้ตาก แบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ ในเมื่อทำแบบนี้ไปแล้วอะ ระวังมือนั่นน่ะ
แกะออก แกะออก
เออ เอา จะดูดิว่าเป็นไหม ปุ้ยเขาเป็นคนไม่ค่อยทำอาหารแบบไม่ค่อยถนัดนะครับ ทุกท่านก็อาจจะดูติดขัดนิดหน่อยก็ขออภัยนะฮะ เราก็ไม่ได้มาสอนวิธีทำอาหารหรืออะไรนะฮะ เราแค่แบบว่าอัปเดตให้ดูว่า เออ เราทำอะไรกันตอนนี้นะฮะ
ทำไม่เป็น
ได้ไหมนะ เออ แบบนั้นนะ ค่อยว่าไม่ต้องแบบนั้นก็ได้ เพราะมันแดดมันแรงอะ ขอดเกล็ดแล้วก็บั้งๆ เอาไส้เอาเครื่องในออกแล้วก็ เออ แบบนั้นแหละ
อย่างเงี้ย แล้วก็ตากเลย
เออ ตากเลยพอแล้ว เออ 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 พอแล้ว แค่นั้นแหละ เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันก็แห้ง แดดมันแรงอยู่
มันจะใหญ่เกินไป
ทำไปเถอะ แบบนั้นแหละ ทำเราก็กินเองนั่นแหละ อร่อยไม่อร่อยเราก็กินเอง ถ้าทำอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ค่อยเห็นปลาจะแล้วค่อยท้อเลย เยอะเกิน
ใช่ แม่งคนทำไม่เป็นไร มาเยอะมาก
เออ
แล้วเห็นไหม มันช้าจนมืดค่ำแล้ว
ค่อยอยากช่วยอยู่แต่ว่าไม่ช่วยดีกว่า เพราะอาบน้ำอาบท่าแล้วอะ
เดี๋ยวนะ นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ เย็นมืดค่ำ ไม่ได้ร้อน
ได้แค่ไหนก็
แค่ไหนแค่นั้น
พอแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ก็ได้พวกนั้นน่ะ เพราะมันยังสดอยู่ แล้วค่อยทำต่อก็ได้ อะไรก็ได้ ก็ว่ากันไป
มันเพิ่งมาวันนี้ มันไม่ได้อยู่หลายวัน
นั่นแหละ ก็จัดแจงเอาแล้วกัน น้ำมีไหมเนี่ย จะได้ไปเปิดน้ำให้นี่ ดูลูกน้องเจ้าก็รับประทานกันอร่อยอร่อยเลย ลมพัด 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 ลมพัด
คุณเปิดพัดลมเบอร์แรงทำไมเนี่ย
นี่แหละ คุณจะได้สบายๆ จะได้เย็น อ่ะ งั้นก็คงไม่เห็นนะฮะว่าคุณปุ้ยทำเสร็จแล้วผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไว้ทำเสร็จเนาะ วันที่จะตากหรืออะไร เดี๋ยวให้ปุ้ยอัปเดตให้ชมอีกเนาะนะฮะทุกท่าน ก็ตอนนี้ก็ให้คุณปุ้ยเขาทำไปก่อนนะครับ ส่วนผมก็ยืนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตด้วยการตักนงตักน้ำให้ปุ้ยนะครับ ล้างไม้ล้างมือนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ดูบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มยามค่ำคืน ลมพัดเย็นดี ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ปุ้ยไม่สะดวกไม่เป็นไรฮะ ขอบคุณครับผม